เขาก็เลยไม่ดู ถอดยังไงวะ EGR เนี่ยไม่เคยถอดสักที ถอดตรงไหนก่อนเนี่ย นี่นะเจ้าของรถเขาไม่รู้พิมพ์เหลือง ถ้าเจ้าของรถเขารู้ว่าไม่เคยถอดแต่ตอนนี้เขาหนาวแล้ว เยอะ สายเส้นหนึ่งไม่ออกว่ะโน่ลน ไปงั้นไปงั้นช่างมัน มองเห็นไหมกล้อง
เห็นอยู่
เห็นอยู่เนาะ ไปงั้นช่างมัน ว่า ของผมนี่ เป็นปลาเลย เดี๋ยวงัดเดี๋ยวแตกใจเย็น โอ้ไม่ออกไปก่อน ถอดตัวอื่นก่อน ดู นับกี่ตัวนะ1 2 3 4เอาเจ็ดตักตาย ล็อกเบอร์10มา
ผมว่าตรงนี้ทางนี้
อย่าเดี๋ยวมันหักไอ้นั้นเดี๋ยวหักนั้นยาวเลยอย่างงัด เดี๋ยวมันหักไอ้นั้นหักตัวใครตัวมันนะยาวเลย
เจอนี้
ถือกล้องไว้พอ
เป็นผู้ดูแลกล้องดีกว่าเนาะ
เอาก็แก๊กสอง เอาเดี๋ยวให้ออกไปไม่วางลง มันไม่ถูกใจว่ะเดี๋ยว เอาบล็อกวางเรียงตรงนี้ไว้ บล็อกมีกี่ตัว2 4ตัวยาว ถอดไม่ยากเลยยากตอนใส่ใส่ครบกว่าเอาไปนั่นแหละ
วิ่งวิ่งไปเฮ้ยทำไมวิ่งไม่ออก
ถอดแต่ไม่ยากเราถอดอ่ะ ตอนใส่ช่างอันนี้น็อตอยู่ไหนเอาจะไม่รู้เหรอ โอ้ไม่ได้ต้องถอดสายพานของเอว แปลกต้องถอดสายพานเอว ไปออกอ๋อปิดกล้องกันเปิด ไอ้เขา โอ้ชั่วโมงเลยยังไม่ถึงไหนเลย